จัด station เลยลูกจัดเลยครับขึ้นมา
Flyweight ที่หนึ่งร้อยหกสิบร้อยหกสิบและร้อยหกสิบ อุ๊ย เธอแทบจะล้มลงไปหน้าโต๊ะ
มาชมกันนะครับ
โอ้โหชุดชุดเธออลังการมาก
สัดส่วนของเธอ เก้าสิบ เก้าสิบ เก้าสิบนะครับ
ระวังนะครับผมเวทีเราจะเอียงไปข้างหนึ่ง
อ่าเต็มเพลงพร้อมหรือยัง เพลงพร้อมหรือยัง อ่าเมื่อกี้
เดี๋ยวแป๊บนึงครับผม
นำเสนอกรรมการตรวจสอบแล้วนะครับทีมเมื่อกี้จบแล้วใช่ไหมครับทีมเมื่อกี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวรอทหารเกณฑ์จัดจานก่อน
คนนี้อะไรของเธอเนี่ยครับ
อะไรนะคะ
พร้อมหรือยังอะไรนะอ๋อขอแนะนำตัวก่อน
สวัสดีครับ
อุ้ย
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อ นางสาวสรัญฉลาดห้อยค่ะวันนี้จะมาแข่งส้มตำลีลานะคะ ใครงงบ้างทำไมถึงใส่ชุดทหารคะ ขอบคุณค่ะ อ๋อก็วันนี้ใส่ชุดทหารก็จะมาปกป้องอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยนะคะเพราะวันนี้
นี่เป็นยังไงล่ะรั้วของชาติ
เพราะวันนี้ เพราะวันนี้
ทำไมทหารนมใหญ่จังเลยจ้ะ
อ๋อเล่นกล้ามค่ะหน้าอกค่ะ
โอ้เล่นกล้ามขึ้นนมโอเคจ้ะเดี๋ยวพี่ไปเล่นมั่ง
ค่ะ โรดีค่ะต่อไปนอกนะ
ดูถุงน่องเธอเหมือนกันนะจ๊ะโอ้ยมารยาทงาม
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวกาญจนาก่อหยุดค่ะ มือนี้สิมาเฮ็ดส้มตำลีลาค่ะ มาเบิ่งกันเลยค่ะ
คนเหนือมาเอง
ไม่ต้องแนะนำแล้วนะแนะนำไปแล้ว นะครับ สังเกต สังเกตจากถุงน่องเธอเหมือนกันนะครับเมื่อกี้ถุงน่องลายขนสัตว์อันนี้ถุงน่องลายพรางขาลายมาก
ถุงน่องลายจุด ขาลายจุด
เป็นเอดค่ะ
ไว้
น่ากลัวมากแล้ว
ไม่ใช่เธอเหน็บสักกระเบือมามั่นใจมาก
อ้าว เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา นะครับสาวพร้อมทีมพร้อมขอเสียงปรบมือดังๆให้กับเจ้าบ้านวิทยาลัยเทคโนโลยีพงสวัสดิ์ครับ
ขอเสียงเพลงเลย วิทยาลัยเทคโนโลยีพงสวัสดิ์โอ้โห
โอ้น่ากลัวมาก
หลบแล้ว
ทีมนี้น่ากลัวมากนะครับ
แซ่บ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 ทั้งเพชรทั้งแซ่บแซ่บเข้าถึงสวงแซ่บแซ่บแแซ่บแซ่บแซ่บทั้งเพชรทั้งแซ่บแซ่บเข้าถึงสวง
อย่าควงอย่างเดียวนะจ๊ะอย่าลืม
ตำไทยตำลาวหายห่วง
ตำส้มตำให้คณะกรรมการด้วยนะ
ไทยตำลาวหายห่วง
คาดว่ากรรมการจะไม่ได้กินส้มตำจากทีมนี้นะครับเพราะว่ามันจะไม่ตำกันแล้วนะครับ
ของยายดวงเฮ้ย แซ่บอีเล มาหนีสิบอกให้ ขั้นตอนการตำบักฮุงมันบ่ยากยงโปรดฟังให้ดี ขั้นตอนการตำบักฮุงมันบ่ยากยงโปรดฟังให้ดี
สิ่งแรกที่เธอหยิบใส่ คือถั่วฝักยาวโอ้แม่เจ้า ตำเป็นหรือเปล่า
ย้ำปรุงล่ะบีบักนาวใส่น้ำลายเริ่มไหลกลิ่นหอมยวนยี่
กรรมการ กรรมการระวังนะครับเธอตำเป็นหรือเปล่านะครับเธอเอาถั่วฝักยาวใส่ก่อนเลยนะครับ
ปลาร้าตักลงหนึ่งบวงก็เอาตอนตวงบวงหนึ่งพอดีห่วยพวกสากจากใส่ไปขวาเนี่ย
แย่แล้วกรรมการครับ
พวกสากจากใส่ไปขวาชิมเบิ้งว่านัวแล้วไปตำอีกที
เธอเล่นถั่วฝักยาวใส่ไปก่อนเลยนะครับ
เธอถั่วฝักยาวมันไปทำอะไรให้เธอเจ็บแค้นน้ำใจน่ะ
ใช่
ดูมันใส่สิ
คาดว่ากรรมการจะได้กินตำถั่วแทนนะครับ
นี่จ้า ไฟเวทร้อยหกสิบควงมะละกอ
โลก เว้ยเนาะเจี๊ยบอืม ใช่เด็กน้อยเอาหน้ามาเมียอืม
ดูทีมนี้สมานฉันท์มากเลยนะครับ
ถึงเพชรถึงแสบแสบถึงสว่าง
เธอมาสับมะละกอข้างบนเวทีเลย
คือทีมนี้ จริงๆทีมนี้ตั้งใจเต้นมากนะครับแต่ว่าเต้นไม่ไหวครับด้วยน้ำหนักมวลรวมสองคนรวมกัน
ถึงเพชรถึงแสบแสบถึงสว่าง หายห่วง
สองตันครึ่งนะครับ
ตำไทยตำลาวหายห่วงสูตรของยายดวงห้วยรสมันก็แซ่บอีหลีตัวล่ะเฮ้ย
กรรมการต้องระวังนะครับไม่รู้เธอเอาอะไรใส่ไปบ้างนะครับกรรมการต้องระวังนะครับ
ส้มตำตำราอีสานชื่อเสียงสถานไปทั่วธานีนานส้มตำตำราอีสานชื่อเสียงสถานไปทั่วธานี ลวกโบกลวกโบกลวกโบกปาดลวกโบกลวกโบกลวกโบกเสียงจากกับพวกดังหอดมูซี
เอาละครับเธอไม่ตำแล้วนะครับเธอไม่ตำแล้ว เพลงหมดไปแล้วนะครับท่อนเพลงนะครับ
ดังหอดเมืองนอกเมืองนาฝรั่งมังค่าของยองอร่อยดีปูดองเป็นของคู่กัน
ส้มตำเธอใส่ไปได้แค่ถั่วฝักยาวอย่างเดียว จบไปแล้วค่อนเพลงนะครับเหลือเวลาอีกแป๊บเดียว
ปูดองและเป็นของคู่กันของใส่ว่าบ้านและเข้ากันดีดี
ส้มตำเธอมีถั่วฝักยาวลงไปอ้าวเพิ่งใส่น้ำตาลครับ
ใช
แม่เจ้ากรรมการกรรมการเตรียมยาท้องเสียไว้เลยนะครับกินยาแก้ท้องเสียไว้เรียบร้อย
่ เว้ยเว้ย
เธอใส่
เลย
เผ็ดเผ็ดปาดเด็กน้อยเอาหน้ามาให้ยายเนี่ยลูกมาเนี่ย
น้ำปลา เธอใส่น้ำปลาแบบนี้เลยนะ
ใช่ แซ่บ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 ถึงเพชรถึงแซ่บแซ่บเข้าถึงสวง
สังเกตจากคู่นู้นนะครับ จริงๆอยากเต้นนะแต่เต้นไม่ไหวนะครับเพราะน้ำหนักมวลรวมรวมแล้วสองตันครึ่งนะครับ
ผมชอบคู่เนี้ย
ตำไทยตำลาวหายห่วงตำไทยตำลาวหายห่วงสูตรของยาย
เขาเต้นอย่างเงี้ย
เต้นเยอะไม่ได้ครับเดี๋ยวเสียการทรงตัว
ดวงเอ้ย แซ่บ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 ถึงเพชรถึงแซ่บแซ่บเข้าถึงสวง
โอ้โหแบบว่า ขมักเขม้นมาก
แซ่บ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 ถึงเพชรถึงแซ่บแซ่
สังเกตจากทางทหารนะทหารช่วยเอานมกระแทกปากนะครับสังเกตดู
บเข้าถึง ตำไทยตำลาวหายห่วงตำไทยตำลาวหายห่วงสูตรของยายดวงรสแซ่บอีเล
โอ้โหกรรมการครับ
บีบไม่เคยลงครบเลยสามซี่
ผมเป็นห่วงกรรมการเหลือเกินผมเป็นห่วงกรรมการเหลือเกิน
โอ้โห
ผมเป็นห่วงกรรมการเหลือเกินนะครับว่ากรรมการจะรับประทานได้หรือเปล่านะครับ
จะครบถึงสิบทีมหรือเปล่า
โอ้โหนะครับ ดูจากการหั่นดูจากการขูดเธอ
ว้ายเพลงจบแล้ว
อ่าจบเรียบร้อยนะครับ
อ้าวตักใส่จานลูกโอ้ย
โอ้โห เพลงจบแล้วนะครับ
ตำยังไม่ได้ค่ะ
ดูจานเธอนะครับสกปรกสกปรก
ดูการตำของเธอ
โอ้ เดี๋ยวกรรมการของดูนะครับจานเธอเคลอะมากเลยนะครับ อ่าเชิญเชิญไปนะครับอันนี้เสร็จแล้วนะครับลงไปนะครับโอ้โห
โอ้โหดูการชิม
อันนี้เธอจัดจานสวยมากนะครับ
พร้อมหรือยังลูก
โอ้โหนะครับ อ่าพร้อมนะครับลงไปหากรรมการเลยนะครับ
present ให้คณะกรรมการเลย
ลงไปให้คณะกรรมการได้
อ่ะ
<laughs> คอมเมนต์เลยนะครับลงไปลงไปนะครับรีบลงไปให้ไวนะครับอย่าให้อายกว่านี้
ไปเลยลูกรีบลงไปให้ไว
อย่าให้อายกว่านี้ครับ
ยก ยกจานไปด้วยลูกจาน
อ่ายกจานครับเปิดเวลาของหนูแล้วจ้ะ
ไปจ้ะไปอ้าวไปเลย
ลงช้าหาคะแนนนะครับ อ่าลงไปนะครับรีบลงไปนะครับ
เด็กฟู้ด
อ่า staff ครับขึ้นมาเคลียร์ station นี่ครับ
นี่จ้ะ
มาเลย
ต้องทีมนี้ดีที่สุดมาถึงเก็บไปด้วยมีอะไรเก็บไปหมดแล้ว
เก็บไปหมดนะครับ
ขั้นตอนการตำบักฮุงมันบ่ยากยงโปรดฟังให้ดี
ต่อไปเป็น
มาในคอนเซปต์
วิทยาลัยเทคโนโลยีสารศาสตร์นะครับผมมีส่งทีมเดียวเตรียมตัวนะครับผม
วิทยาลัยเทคโนโลยีสารศาสตร์นะครับขึ้นมาจัด station ได้เลยครับมาสองโต๊ะชิดนะครับสองโต๊ะชิด
ก็เอาตอนตวงบวงหนึ่งพอ